สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่อง YouTube เหมียวลักขณาสุขสุขคนจากพี่น้องมื้อนี้นะคะสิพาพี่น้อง มาเก็บเห็ดค่ะ <laughs> ไปซ่อนไปซ่อน
สิ เอาหนาก็เหลือสิ
เอา
ฟ้ามันมืด
มันมืดเขาอย่าดมนะ
โอเค
แต่ว่าก่อนที่ซ่อนนี่อันดับแรกเขาต้องหาหม่องซ่อนก่อนนะพี่น้อง
น้ำหาสาน้ำหาสา
หม่องใดซ่อน ฮะ ไหน
ผลไปทั้งนั้นนะ
สิ
อดีตพี่น้อง อันนี้คืออดีตของ ไฮมุ่นไฮมั่งไฮตั้งแต่ พุ่นละ
เอาคือว่าอดีตเดี๋ยวนี้เด้
แต่ อดีตนี่ขายแล้วแต่สมัยเป็นเด็กน้อยพุ่นละ
เอาก็นี่เด้ค่ะ
เอาเขาจอดรถผิดหม่อง
โอ้ย
แต่สมัยเป็นเด็กน้อย ที่นี่ประมาณ6-7 ไร่นี่ล่ะ พอเราขาย ซื้อรถไถนาตะกี้
รถไถนาไปใส่บัน
รถไถนาก็ขาย
ขาย
เอาเถ่ามาเฮ็ดบ่ได้เนาะ พอเราขายว้าวก็บ่ขึ้นมาทางนี้ มอไซค์เราสิบ่เสียซะติ ขายซื้อรถไถนา จักหมื่นบ่ 2-3 หมื่นนี่หลัง นาน ไปลงหม่องมันลงง่ายบังให้ลงนี่
ก็นี่เด้นี่เด้มองลง
ตัวหลุดลงเลยติ
เออ เอามันมาเป็นตาใส่ด่างกัน ด่าใส่อยู่มั้งนั่น
ใส่วิ่ง
ไป
สานี่ล่ะมื้อนั้นไปเอา อันประทัดมาเอา
เออให้ขาห้าง
ประทัดมาเอา
ตรวจลงนี่ซะเด้อ
โอ้ตายตายตายลงได้บ่เนาะ
เอามาถือ
เฒ่าแฮงเถอะ
พี่น้อง เคยเล่นบ่อยู่บ้านเล่นประจำเลยเจ็ตสกี
ยากะลาวขาว่าทันดีๆย่างขาหันอยู่เป็นอาทิตย์พี่น้องบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งอยู่
อันนั้น
ก็สิบ่ถ่ายมันหยังดอกขาบวมบักคัก
ขาพี่
บัดถ่ายซูมกล้อง
โอ้ย ไอ้เชิญแล่นละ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 ไปสิ
เอาซูมกล้องเข้าไปไว้ถ่ายขาพลิกมันขาแหลกกะตาที่ตุ้มมองแหลก
ตุ้มมองดำดำเดี๋ยวนี้แกจะเบิ้งเอาวิ่งมาดูเอาวิ่งมาจากบาทดู
อัน
มันนะ โอ้ยมันละมันมันมัน มันละมัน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 ไม่หวกไงหวกน้อยว่ะ
หวกหน่อย
ไป
หวกหน่อยขึ้นดิ พี่น้องหวกมันนี่บ่เอามันดอกคานเรียก
หวกหน่อยก็กินได้เด้อจ้าพี่น้องเอาดังมาเอาดังมา
อยู่เป็นหมู่เขาต้องตักขึ้นมาเลยต้องสิเอาได้
ใช่ หวกแอฟแฟะ
ก็มีเก่าอีปู
เอาไอ้ปูก็เอาแต่ว่า คือเอาถุงใส่ด่างถ้าไม่ใส่ไอ้ปูหัวเขาจะตาย ตุ๊บแอะ นี่
ต้องเรียกเอาเนาะจริง
คือไม่ต้องใส่ขี้อะนะ เอาลองไป
ปูน้ำนม
มีบารวกอ่ะ หวกหน่อยติ
มันไม่ติดว่ามันไม่จะห่วงหน่อยไหม
ป้าไปลองเบิ่งปะ เอาถุงมาเนี่ย ถุงมาเนี่ยพ่อ
เอายังบ่ได้เลย เอายังให้ใครบ่ได้เลย
เป็นยัง
มัดทั้งขาง
เออนั่นละ โอ้ยปูหลายเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยว
เบิ่งดูขอกกดไทยไป
ฮะ
ขอกกดไทยไป
จะทายไปสนจะไปให้ทายจะหัวกระแลนไป ไปเลย โอ้ย อีปูหลายแห้งพี่น้องจ้ะ แต่ว่าโตน้อยๆหรอกวะ เดี๋ยวนะคะ สะออนน้ำแม่งอันนี้แหละพี่น้องบาทละโตสองโตพุ้ย เออ บ่บาทดอกตอนแห่งเจ็บกระปูน้อยกระหลายเด้อพี่น้อง หาสอนเอาตลอด ใกล้ๆนี่ก็พอแล้วพี่น้อง
โอ้ยมาแล้วพี่น้อง มาแล้วมาแล้ว
ต้องมีวิ่ง
นี่
ต้องมีวิ่งสอนช่วยกัน
ตอนผมมาญี่ปุ่นกันเลยจ้ะ ญี่ปุ่นหลายๆพี่น้อง
ไม่หลายปะ
ผมบอกกันเลย
ฮะ
หัวกันนี่ ไม่ได้ใส่ขี้ด้วยเด้อ เอาไป ลวก ต้มน้ำร้อนแล้วก็ เอาใส่กระชอนใส่ตะแกรงนี่ก็ ลวกขี้มันก็จะไหลออก
ที่จริงหวกนี่นะนั่งกินได้ดีกว่าหวกกบอีก
เพราะมัน
ไม่ได้คิด
ตัวน้อยตัวใหญ่สุดมันก็บ่ได้เรื่องนี้
หวกกบ หวกกบนั่งย่าน ตัวใหญ่ กินยาก แต่หลายๆคนก็ว่าหวกกบพุ่นแล้วเพิ่นว่า พี่น้องจ๋า โอ้ยมันก็เป็นคือเป็นขาวอักลากจังสิ
จับไว้บ่ นี่
นี่บาทเดียวเลยพี่น้อง
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เอาไหมเอาไหมนะพี่น้องไปเห็นว่าอุ้ยสอนลายบาทแล้วก็มาถ่ายลง นี่ อันเน้นเน้นเน้นๆจ้าคุณน่ะอันยุบยับยุบยับยุบยับ
หวกหน่อยมัน
อันเน้นเน้นยุบยับยุบยับ
หวกเขียดเอียป่ะเขาจะเอิ้น
นั่นละ ลายให้แอบแปะ เป็นแอบแปะบัด คือกันปะ อ่ะสอนทีละบาทสอนนี่แม่ไต่อุ้มนี่คือมาส่วนขึ้น สิหาเอาส้มกอมันก่อนเตะ
เออเดี๋ยวมันก็หนี มันหนีก่อน พี่น้อง
มีบาดนี่เครื่องวิ่ง พี่น้องมึง
พี่น้องว่ากันนี่
มี เอาเด้อ บัว บัว ว่ามันเมสาคู่ เอาไป
หาเบิ่งอันนี้มันจะ
ไม่ได้ว่าพวดอันยุ่มยำยุ่มยำอยู่ขานี่คาดว่าสิแม่น หวกเลยอยู่ในขาผ่าน
เอาหัวก่อนถ้าจะหาแมวทุกคน
แต่ว่ากับมันกับแม่นแม่งแหละวะ มันอร่อย ส่วนขึ้นใต้ บุงเลยว่ะ นั่นละ
อันนี้จังสีมันสิได้แมงนำแต่ว่าได้
ไม่กัดขีดินเงีย
หญ้านำกัน
แม่นบ่มีแมงบ่
บ่
<laughs> เอาคือว่าส่วนเขาไต่จังซี่มันสิได้แมงนะคือว่าสิ
ตัวน้อย
ที่มักเลยเด้อคือแมงอีนี่อุ้มนี่ละคือมาส่วนเขาแน่เนี่ยเออเนี่ย
เขาอะไร
นี่มึง
ปูจังสีบ่เอาเด้อ
ปูน้ำนมอ่ะ
เป็นน้ำนม
หันต้มมันจะไม่ได้ยำ
บ่ เบียร์นม
ไปแล้วครับ สิว่าสุฟังเด้อเดี๋ยวนี้ พี่น้องเลียวเห็นบ่นี่เป็นกลุ่มน้ำข้างๆนี่เห็นบ่โอ้ยอย่ามีหวิงชวนนะนี่นี่พ่อกลุ่มบักใหญ่เลยพ่อ พี่น้องเห็นบ่ในน้ำนั่นถ้าสังเกตกันสิบุ้ง
ตอนนี้ ว่าไงคอนสแตนติน
เอ็ดเวิร์ดว่าไงเอ็ดเวิร์ด
เรากำลัง อยู่ใน ทุ่งน้ำอเมซอน
อเมซอน
เรากำลังจะช้อนดูนะทุกคน ทุกคนมาดูนี่ทุกคน ทุกคนมาดูนี่ นี่คือฝูงปิรันย่า อันน่ากลัวเดี๋ยวมันจะสวบคนได้นะ ดูสิทุกคน ไม่ล้างสิกล้ากินมั้ง
ฮะ เขาลองเอาน้ำใสๆก่อนแล้วเขาจังไปหาแมงน้ำก้นพี่น้อง
นี่ไง ดูสิทุกคน แต่เครื่องครัวเราก็จะเศร้าจะมาหาดอกแม่ง
<laughs>
มันที่อยู่เป็นหมู่ก็จะปลาลูกคอกเนาะ
อย่าว่าปลาลูกคอกคนก็อยู่เป็นหมู่คือกันล่ะ อาทิเช่นเฮาอยู่หมู่
16
เออนั่นล่ะ เออ ผู้อยู่ไก่รอนี่เขาจะกินจนเบี้ยแล้วเนาะ
มันบ่กิน
ฮะ เอาคือว่าไปกินปล่อยสุน้ำสวมลงนี่สิ
พี่น้อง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 ฟังไป
มันสะอาดจริงๆนะคะสระพี่น้องสระก็ไม่ได้ตาขี้เดียดเด้ บ่มีขี้ตะลึนหยังเลยน้ำเพราะมันเป็นหินแห่ คือบ่มีขี้ตะลึนหยังเลย แบบว่าเป็นน้ำที่สะอาดมาก
กินก็ได้ติ
กินก็ได้ไอเชียร์ลังกินให้เพื่อนเบิ่งพี่น้องบ่เสีย
กินแล้วตอนนี้
ฮะ
กินแล้วตอนนี้
ตอน
ตอนพี่น้องมาเห็น
นี่คือโจมเขาค่ะแต่มีบ่บาดนะ
บ่
โอ้แต่สอนมาท่านมีบาดซีดแต่ท่านนี้ครั้งแรกเลยเด้บาดซีดเนี่ย
มันบ่ไปเตาไหมมันขี้เหี้ยหลายก้อน
ว่าขมีผู้มานำก็สิมักเนาะน้ำพอดีเลยวะ
บัดนี้ คันเอาจังซี่มันสิพอขี้เหี้ยหลาย ก็เลยสิบ่เอาแล้วบัดนี้
ปุ่นเนี้คือว่าลองไปฟังทั้งนั้นอีก
ฟังทางนั้นเขาลองแล้วบ่เอา เดี๋ยวเราสำเนียงใครมีแมงเห็นน้ำ มันก็ลองขึ้นทางเก่าก็ไปขึ้น ทางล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 ง
ไปพี่น้อง
ลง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 
นี่จะแม่งที่สะออนก็คือ นี่ประมาณนี้ อันนี้จกให้เบิ่งหน่อยๆนะที่จริงเป็นรอยก็โต นี่แม่งที่อยากได้ มันคือตัวอ่อนของแมลงปอถ้าสมมติว่าพี่น้องภาคอื่นมาดูเอาว่าแม่นติ
บ่แม่น แมงปอกับแมงละงำตัวอันนี้แมงหยังบ่จัก
ผีเสื้อบ่ แมงที่แมงปอพันธุ์ใหญ่แม่ไอเฉินอันนี้เราแมงละง่ำ
บ่มี
มีมันแมงปอมีตัวใหญ่ตัวน้อย
แมงปอคือแมงละงำ
อันนี้ก็แมงละง่ำแต่มันตัวยาวไหม มันก็ต้องเป็นแมงปอใหญ่จ้ะ
บ่ แม่นสายพันธุ์อื่น
แมงปอสายพันธุ์ แอฟริกา
แต่ว่าสายพันธุ์ไหนบ่จักถึงบ่แม่น คิดว่าบ่แม่นแมงปอดอก
มาให้แม่ลองมาเนี่ยมา ให้แม่สอนเปลี่ยนกัน
เอาหมดแล้วหมดแล้วโอ้ย
แม่สิลองอ้อมไปฟังพุ่นบ่เนี่ย ให้สอนน้ำแน่อยากสอนไหม สอนแต่ผู้เดียว มา เอา ฮักโหน่งวิชิตชัย FC ตัวจริงตัวนี้ อันนี้อ่ะ
เขาเกลียดเขาสู
เขาไล่แจกที่เขาเตียว
ไปขอน้ำเสียโหนงเขา น้องชายนี่แหละ ขอยังมันก็ให้ดอก
ขอจะเสียคือว่าของเงิน
นั่นก็เขาก็ เดี๋ยวนี้เขาก็เดือดร้อนด้วยกัน
แม่อีดแม่อีด
ปุ่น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 มันขึ้นเราเป็นกลุ่มแล้ว
ลง
บ้านพี่น้อง
ลูกหมูลูกหมู
บ้าน ทางหมู่เจ้ากินบ่แม่งอันฮวกอันนี้ ถ้าทางนี้กิน บ่กินแต่ขี้บ่สีแต่หมาผู้
เอามาแม่ค่ะ
หม้องนี้มันหมดแล้วมันเสียเลยบางมันสอนตัวหันก็บ่มี เฮ้ยเจ้าของนาเพิ่นมาแล้ว เจ้าของนามาแล้วไอ้บ้า ปากแห้ง
ขี่อยู่
ไปทางผิดบ่ขึ้นไปทางเก่า ใครอยู่บ่แม่นเจ้าของนา
พี่น้องเพื่อนนึกสิบ่ พี่น้องเพื่อนพี่น้องเพื่อน
ไปเอาทางเห็นบ่ย่างหาอุ้มมันอุ้มฮวกไหม
เขาจะรู้ได้ว่าได้อุ้มฮวก
เอามันสิมีอองลองอองลองอยู่หน่อยไหม เอา นี่มันสิบ่เป็นแมงหยังนี่เห็นบ่เหลือแต่คาบพี่น้องนี่เห็นบ่
นี่ เออนี่ตัวใหญ่แฮงมันบ่เห็นน่ะ
มันลอกคาบออกแล้วบ่เห็นจังไดน่ะซุมนี้เห็นอยู่ไหมในกล้องเห็นอยู่ไหม
เอาซุมอยู่ข้างนอกคือบ่เห็น เออ
มีบ่อีปูอี โอ้พี่เฮ้ย นี่เป็นอุ้มเป็นจุ่มอยู่
นี่โตมันมาหันเห็นขามันนี่โตมันนะเบิ่ง
เฮ้ย มันก็บินแล้วตัวนั้นคันแม่นแม่งปล่อยดี นี่พี่น้องอันนี้โตดีแก่แล้ว อ๋อบ่แม่นออกมาแล้วติอีปูสอนได้แต่ของเก่าบ่ฮะ
คือหลายแต่ติ ขาบมัน เออนี่แม่สิ
มามามาใหญ่มาพี่เห็นบ่ สู่ตายฟังเสียงเศร้าหามๆอยู่
เอามึงตัวนี้คือบ่ติง
เอารอขาบมันเนาะ
โอ้หาม โอ้ยอยู่ในป่าจะสิบัดซุ่ม
โอ้ยห่วงไง
ในป่าสิบัดในป่าจะสิบัดซุ่มมีหางแล้ว
ห่วงเขียดจ้าตัวน่ะ มันก็ลบเลยเนาะ
โอ้ยมามางามแท้บัด
นี่แหละวิถีชีวิตบ้านนอกพี่น้อง
เออ
คิดว่า คนส่วนใหญ่
อยากไปเฮ็ดจังซี่
ที่อยู่บ้านนอกอยากมาอยู่จั่งซี้แต่เนื่องด้วยภาระหน้าที่
แม่น
เพราะว่าปัจจัยหลักเดี๋ยวนี้
อู้บาดนี้ อีปู
ก็คือเงินคนก็คือเงิน
เอาว่าอยู่นี่คนเป็นเงิน
ปัจจัยหลักของคนก็คือเงิน เราก็ต้องดิ้นรนหาเงินเพื่อสิมาจุนเจือครอบครัว
เฮาก็ต้องใส่เงินกันแหละแต่บางคาบมันก็มันลดทอนได้ บางคาบ
บ่นี่ เฮาก็ลำบากคือกันนี่ลำบากเด้พี่น้องเงินเก็บเงินหยัง
แม่น คือใช้มาหมดแล้วมันก็ตั้ง2
เอามาใช้มาหมดแล้วมันบ่ได้ลำมา2
ปีแล้วเนาะ
ปีแล้ว
แม่นว่าตอน ผู้เป็นหมอลองหมอลำบ่ได้เก็บติเก็บค่ะแต่ว่าใส่หมดแล้ว
เราบ่ที่นี่ขายของ ที่แรกก็ไคอยู่ดอกหลังๆมานี่ช่วงโควิดรอบสองรอบสามมานี่จักแย่อยู่แย่อยู่สุร้าน
คนกับบ่ค่อยมีเงินเนาะ
บ่แม่นแย่แต่ร้านเจ้าของดอกเหลียวเบิ่งก็ได้
คนมันโอ้ย คนมันบ่มีกำลังซื้อ
ของแพงขึ้นแล้วก็จำนวนซื้อก็ลดลง แต่ว่าเราขายราคาเก่านะขายแพงก็บ่ได้ขายแพง
คนเก่าแพงกว่าซื้อ
หั้งบ่ซื้อคัก นี่ล่ะยุคเศรษฐกิจบ่ดียุค ลุง
<laughs> โอ้ยเป็นหยังคือมักพาดพิงแท้เดี๋ยวนี้
บ่ดีก็เว้าแม่งโลดล่ะ
ดีก็ว่าดีจ้ะ
ดีก็ว่าดีบ่ดีก็ว่าบ่ดีซั่นน่ะ
อะไรดีบุ๋มก็ว่าดีค่ะ
มามาเอามาพี่มาพี่ มันนั่นได้ทั่ว
เอาซื้อน้ำมันให้ปูกับพ่อ อันนี้นี่เห็นป่ะน่ะ เนี่ย4-5 ตัวนี่คือมีหางหมดแล้วนะ
มันเป็นหัวเขียดจ้า มันก็หลายหลายมันก็ โอ้ย บ่เลี้ยงมันไปนานละ
มา
อิหยัง เฮาเอาคู่ใหญ่มาพุ่นเนาะคันเอาคู่น้อยมาเฮาก็สิได้เครื่องคู่เนาะ
มาสั่นติ
พี่น้อง
โจกไอ้ปู
เอามาโลด อีปูก็ได้จกมันดอก จกเข้าไปนะ
โอเคโอเคอยู่
เทลงเลย ทางนี้มันสะอาด
สะอาดจะคือบ่มีหัว
ช่วงนี้บ่ได้ หน้าบ่เป็นตาเบิ่งเด้อพี่น้องหน้าเจ้าของคลิปบ่เป็นตาเบิ่ง เฮาก็เบิ่งดากเบิ่งก้นไปก่อน เต็มหูเต็มตาดี เต็มกล้องพลือ โอ้ยนี่เฮ้ย นี่ใสๆเลย
มันอุดมสมบูรณ์นะคะ
ใสๆวัยรุ่นชอบอู้พวกน่ะพวกมันจะตัวใหญ่
เดี๋ยวบาทนี้กัน บาทนี้กัน ก็มีกันละจะฝ่าบูป้าหยาป้านี่นะ
ก็เลย
มือแดงแต่ว่าหน้าแหละ นี่พี่น้อง
เอาหมอ ตัวแม่งนี่
บาทว่าสวย เอาแต่แม่งอีด
คันบ่หลายก็บ่เอาเด้อหัว
คันบ่อน 100%ขึ้นมาอีหลีก็บ่เอา พวกบ่ได้เว้าโพด ขูดซุ่มเล่นสงกรานต์พอดีนะ
แค่จะได้เขียนแค่จะได้
เต็มเลยเมียบ้านแล้วปะเนี่ย
ถามกันว่าโอ้ได้คุย
โอ้ยถังหนึงแหละติ
มา
เอ้ย นี่สอนคือเป็นไหนกับเมียบ้านแล้วพี่น้อง โอ้ย
อ๋อ
หามองน้ำใสๆกัน1 2 3
ล่างดี
<laughs> บ่ละเฮ้ยว่าน่าเกลียดจังบ่ นั่นจังได๋เนาะ
หลายใจ
เฮ้ยอีปูเหี้ยติ ว่าหั่น โอ้ยมันแม่งอีดให้สูนะสิมาอีกอยู่ดอก มาอีกอยู่มาอีกอยู่ แต่มีรอบสองรอบสามด้วยนี่ มันนะอีปูหาอีปูไปดองไม่จะใส่ตำบักหุ่งอีกคน อีหลี ผู้ใดอยากกินฮวกเด้อจ้าเด้อ request มาว่าอยากกินฮวกน้อยนะคะ เดี๋ยวสิมาสอนหลับแพ็คส่งให้เลย อัดกระป๋อง ส่งให้พี่น้อง ใส่ อุ้ยปูปุ่น
ปูมันนี่ก็ปูปลอดสารเด้อปู บ่มียาบ่มีหยังพอ ปลามันอยู่ใน
ในป่ายูคาพี่น้อง นี่สานี่อยู่กลางป่ายูคา ซึ่งบ่ค่อยมีผู้หูจักคันคนหูจักในบ่เหลียเด้อนะ ยังไม่ค่อยมีคนรู้จักมากเท่าไหร่ นักนะคะ ขนาดเจ้าของเขายังบ่รู้เลยว่ามีสระแห่งนี้เนี่ย
นี่ เขาคนบ่มาเขียน ปูเต็มอันเนี้ย
แม่นบ่
เดี๋ยว
<laughs> ปูน้อย ปูหิน คันคา แล้วตกน้ำตัวหนึ่ง ท่านนั่น คันนี้ปูไตหวกแล้วหวกติดตาแอะ ปลาพอแล้วพอแล้ว อู้ยพี่น้อง ใครมาซื้อส้มตำที่ร้านคือได้กินปูดองคลิปนี้นะคะ แสบมันแสบมันโตพอดีค่ำเนาะ ย่างกับระวังก้อนหินหลายใต้น้ำ ตอนแรกเขาลองเอาหวกแล้วบ่ รอบสองมา ถ้ามันลองไอ้ปู
เอาขึ้นเลย
ก็ขึ้น พอละแม่งปองเป้งกับอะไร ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมช่อง YouTube เหมียวลักขณาสุภูสุคนนะจ๊ะเด้อ วันนี้ลาไปกับ เอาแบบห้าเลยปะ เฮ็ดคู่ความ
บ่ละ
เอาปะ
ฝากติดตามเลยนะครับต่อไปกับผมกำลังหัดอันเฮ็ดเพลงอยู่ อันหัดอัน cover เพลง
ว้าย ลืมค่ะอีปูอีปูอีปูจะได้เอาอีปูบุ้ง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 ใส่น้ำ
หัดโปรแกรม cover เพลงอยู่ แต่ว่าก็
มี
เนื่องจากเวลาเฮาก็บ่หลาย
ว่ามันเหี่ยเครื่องถุงเลยติ
บ่เฮียดอก
ข้าแต่ฝอยลืม
หัดเฮ็ดโปรแกรม cover เพลง ต่อไปก็น่าจะเดือนหน้า
อ่ะ ถือ
กรกฎาสิงหาปลายกรกฎาหรือว่าสิงหานี่แหละ
อ่ะ ติ สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวาประมาณนี้
ปลายกรกฎาสิงหากันยานี่แหละ ภายในเดือน2 เดือนนี่ก็อาจจะมี
มีบาทนี่เบิ่ง3 ตัว
เพลง cover ลง
ว่า บาทนี่3ตัวเลยเอามา
แปะมาขึ้นมาขึ้น
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วเนี่ย
ขึ้นแล้วจิ ขึ้นคืองัวคือควายปะ อือหือ ประท่านเอาพี่
เอาจริง
มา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 
เอาก้อนนี่ก่อน ทีหลังได้เห็นมันไต่เขาก้อนนี่3ตัว
นี่ก็บ่แล้วเป็นจักเที่ย
ไปตบท้ายได้หาตัวพี่น้องไป โหดดีดีวะ
สองสามมื้อมาเที่ยวลงนี่รถจังไปเรียกวะ
ไปละเด้อ
นี่แหละครับพี่น้องขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะครับ ฝากติดตามใน
ไปละจ้า
วงการบันเทิง วงการบันเทิงอาจจะหน่อยแน่จังหน่อย นะครับเพราะว่า เนื่องจากยากแน่ลูกก็เริ่มใหญ่แล้วมันก็เริ่มยากไปเป็นแล้ว เวลาเขาก็เริ่มหน่อยลงหน่อยลงแต่ว่าคันลูกใหญ่ก็นี่ไปอีกมันก็สิสำบายนะครับ
อาจจะได้ไป อาจจะให้คนอาจจะได้เห็นหน้าค่าตา
อาจจะเห็นเรื่อยๆ เดี๋ยวนี้ลบกับลูกอยู่นี่จะเศร้าเท่าคำพอเลี้ยงเองนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนสวัสดีครับ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ